Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know?
คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเอ่อ special คลิปนะครับของเมืองจีนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่เอ่อมหาลัยของผมนะครับ มหาลัยล่ะก็ยังไม่รู้เลยมหาลัยครับที่นี่นะครับที่นี่มีเอ่อสิ่งต่างๆมากมายนะครับ อย่างใบไม้โง่ๆนะครับ ซึ่งจะตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับ อ่านี่ครับโอ้โหบรรยากาศนี่ยังกับในหนัง เยดโดนี่มันหนังจีนชัดๆนะครับก็ก็คู่ถ่ายที่จีนนะครับ มีเด็กโง่อยู่นั้นนะครับกำลังกระโดดเล่นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับที่นั่นทำเหี้ยอะไรครับเหมือนชีวิตมันขัดสนมากนะ เป็นตัวละครลับของเราครับ ตอนนี้อ่าตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่ควรจะรู้ครับอ่าจริงก็ควรจะรู้ไว้นะครับ นะเอาตรงนี้ครับโอ้โหคุณผู้ชมดูครับอืม รถนี้ค่อนข้างจะเยอะแยะไปหมดนะครับดูคุณผู้ชมครับอ่านี่คือตึกเอ่อตึกอธิการของผมนะครับนี่คือตึกอธิการนี่คือความภูมิใจเพียงหนึ่งเดียวของเจิ้งโจว University ของเรานะครับโอ้โหมันเป็นความอลังการนะครับ นะคุณคุณผู้ชมจะเห็นความอลังการของตึกมันนะครับนี่คือความกว้างใหญ่นะครับจริงก็อยากไปถ่ายตรงบันไดตรงนู้นนะครับแล้วอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนนะครับตรงไอเอ่อทุ่งสนามโง่ๆนี่นะครับนะ นี่คือนั่นคือธงชาตินะครับชาติจีนนะครับจีนแดงจริงๆนะครับจีนก็เลยจีนแดงกูก็เลยกลายเป็นเอกจีนแดงมึงเข้าใจไหมเนี่ย นี่โดนแซวมากๆเอกจีนแดงเอกจีนแดงสุดท้ายแม่งก็ต้องมาอยู่เมืองจีนจริงอ่ะแล้วก็ไปชีวิตนี้พังทลายแล้ว นะตรงนี้มีเอ่อมีน้ำโง่ๆมีสระน้ำด้วยครับ นะแต่จริงๆช่วงนี้ตอนนี้เอออากาศประมาณ หกถึงเจ็ด องศานะครับตอนนี้เย็นมากนะครับนี่แต่ว่ามือยังเป็นมือมือมือเปล่าอยู่เลยครับรองเท้ายังเป็นรองเท้าแตะนะครับตีนขาวจังเลย นะตีนแม่งน่ากินอย่างเลยตีนกูนะครับนะตีนผมเองนะครับอ่าคุณผู้ชมจะเห็นเอ่อเฮียรถคันนั้นนะครับมินินะครับมินิที่นี่ถูกมากเลยนะครับมาร้านเดียวก็ซื้อได้นะครับมันที่ไทยที่สามล้านกว่านะครับว่าบางอันนี่ก็แบบเออมันเป็นความแปลกประหลาดนะครับ อ่าจริงๆคุณผู้ชมจะเห็นไอ้เฮียเด็กโง่นะครับมันกำลังยืนถ่ายรูปคุณผู้ชมเห็นไหมครับอ่าจริงๆมันเป็นตัวละครลับแบบไอ้เฮียนี่คือ roommate ผมเองนะครับชื่อน้องแบงค์นะครับ อ่าเป็นอายุต่างกับผมนี่ประมาณ สามสี่ ปีนะ อ่าเอาสวัสดีเมืองไทยนะลูก บ๊ายบาย ไอ้เฮียหน้าอย่างกระทอม นะครับจริงๆแม่งเป็นผู้ชายนะครับ
ไอ้สัตว์
มีไข่นิดเดียวนะครับ
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ไม่ไม่เกี่ยวด้วยนะ
แล้วมันโดนน้ำเย็น
อ๋อมันโดนน้ำเย็นด้วย ไข่ก็เลยหดนะครับคุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์เจิ้งโจวนะครับที่ อ่าตรงนี้เป็นป่าดงพงไพรนะครับใครที่ชอบเออรับรับในดงหญ้าเนี่ยต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับเจิ้งโจว University นะครับอ่าใครอยากเป็นหมอนะครับอ่าตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับว่า
หมอย
หมอหมอหมอยหมอยพี่มึง ไกลเป็นหมอยนะแม่งไม่ใช่เรื่องเลยเฮียอ่าตอนนี้ดูคนจีนครับโอ้โหเดินกันเป็นคู่เฮ้ยคนนั้นน่ารักจังเลยนะครับอ่าเธอเธอชื่ออะไรครับอ่าเดี๋ยวแม่งรู้เรื่องขึ้นมาจะยุ่งนะครับเดี๋ยวแม่งผัวแม่งเดินมาต่อย นะนายนาย นายขอยึดตูดเลย โอ้ นะครับไหนไหน ขอเย็ดตูนหน่อย <laughs> แล้วแม่งฟังรู้เรื่องหรือแม่งงานเข้าเลยเฮีย โอเคครับตอนนี้ผมจะพาเออไปที่รถมอเตอร์ไซค์ผมโอ้โหดูแม่งขับเชฟโรเลตนะครับดูเหมือนจะหรูไอ้เฮียจริงๆแม่งถูกชิบหายเลยครับนะเชฟโรเลตที่นี่คันประมาณสี่ห้าแสนเองนะเอาตรงๆนะครับแต่ว่าแม่ง
ฉันหมด
ระบบอ๋อดูนี่ไอ้นี่ออดี้ครับ ออดี้นี่จะเกินประมาณบ้านเราประมาณเบนซ์นะครับเพราะว่าเบนซ์ที่นี่แพงมากนะครับออดี้จะถูก
เชฟมาเชฟมาเชฟ
นะครับเชฟเชฟอ่ะเชฟนี่ไปทำอาหารอะไรครับ
นี่คันนี้โคตรโคตรแพง
เชฟ นี่คันนี้ <laughs> คันนี้นี่แพงที่สุดนะครับนี่นี่คือรถมอไซค์โง่ๆของผมเองนะครับนี่ดูไอ้เหี้ยฝนแม่งเพิ่งตกเมื่อวานนะครับ
ดูไอ้สัตว์เลย
ดู
รถ
<laughs> นี่ รถผมมีดาราด้วยเหี้ยมีดอนเยียนนะสัตว์มึงจะไปยิบมันนึงไงเนี่ยดูก็รู้ว่าเอ่อความเทพของรถคันนี้นี่เฟี้ยวขนาดไหนครับ
ลีเม่
ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรวะ ลิ ลิแม่ลิแม่ไงเออ
ลีมา ลีมาแต่อยู่ข้างหน้าไปเขียนว่าลีแม่
ลิแม่เหรอลิแม่ electronic bike นะครับ
มึงดูดิ
นี่มันจะเขียนว่าลิแม่ e-bike นะครับดูแต่งเหมือนจะแต่งครับจริงๆแม่งแต่งมาจากที่ร้านแล้วครับนะแม่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าโง่ๆนะครับสามารถบิดได้เอ่อ ประมาณห้าสิบกว่าๆเกือบหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่รู้เกมั่วหรือเกเทียม นะครับนะคุณผู้ชมดูครับนี่เป็นนวัตกรรมภูมิใจของรถเมืองจีน <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งโคตรอินโนเวชั่นเลยสัตว์กระจกหมุนได้ แล้วแม่งปรับได้สามร้อยหกสิบองศาเลยสัตว์คนคนขับแม่งไม่ได้ใช้เลยคนคนเอ่อคนเดินสวนมานี่ได้ใช้กันหมดนะครับ อ่าดูคนจีนเขารักกันดีนะครับแม่งจะตกเย็นนี่มันจะลับๆเป็นในดงหญ้าเต็มไปหมดเลยครับนะไว้โอกาสผมว่างๆนี่จะพาไปดูคนเขาทำอะไรกันนะครับส้มโป่ง
มีเกย์ด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมีเกย์ด้วยเหรอ มันยังไม่เคยเห็นเกย์เมืองจีนเลยนะ
ไอ้เหี้ยเป็นช่างตัดผมป่วย
อ๋อมันเป็นช่างตัดผมเองครับ
เหี้ยรัฐบอกกูมา
อืมนั่นคุณคุณป้านะครับกำลังทำความสะอาดอยู่ครับโอเคครับ
ห้าคุณปี
ฮะห้าคุณปี <laughs> ห้าคุณปีพี่เป็น อุ้ยเดินผ่านขาสวยนะชมแม่งก่อนนะครับโอเคครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ โรงโจยหัวคิมนะครับ <laughs> โรงจิมหัวควย โรงอะไรก็หัวนี้หมดเลยนะครับโยนโยนให้หัวนี้หมดเลยครับนี่มันตีโต้แบตกันอยู่นะครับนะนี่กำลังโอ้ยคนนี้สวยจังเลยนะครับนะมันเลิกถ่ายกันแต่แม่งรู้คำว่าสวยคืออะไรนะครับเดี๋ยวหาว่าไปชมผัวก็อีกเอ้ยไปชมเมียเขาชมผัวนี่ยุ่งเลยเกแตกเลย นะตอนนี้เราเอ่อแวะเข้ามาเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปข้างนอกนะครับอ่า นี่ก็คือวันนี้มีงานแข่งนะครับแข่งปิงปองระดับชาตินะครับชาติ ชาติจะสิ้นสลายนะครับนะวันนี้วันที่หก วันนี้วันที่หกสกปีนะครับอย่าผวนนะครับวันที่หกนะครับ
หีสกปรก
เออมึงผวนทำเหี้ยเลย มึงจะผวนทำมะเขือเลยวะนะคุณคุณผู้ชมจะเห็นคนจีนมุงนะครับต่อแถวต่อแถวกันยังจะมาดูซุปเปอร์สตาร์นะครับ นี่คือมาดูปิงปองนะครับแม่งต้องลงชื่อหาเหวแล้วก็ไม่รู้ว่าผมขี้เกียจต่อคิวนะจริงๆก็อยากเข้าไปดูอยู่เหมือนกันนะครับ แต่อะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้เราจะเดินไปที่สนามบอลนะครับ มีอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนั้นมีเห็นเสื้ออะไรเสื้อใส่คนเหมือนมาเชียร์อะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับ มีปงมีป้ายด้วยนะครับนี่ แล้วก็กลับมาที่รถโง่ๆของเรานะครับ อ่าตอนนี้ เออตอนนี้มีเหมือนป้ายเขาทำป้ายอะไรกันก็ไม่รู้นะครับมีป้ายเป็นตัวการ์ตูนครับลายเส้นลายเส้นนี้มันไม่จีนเลยนะครับมันเป็นลายเส้นญี่ปุ่นเลยนี่หาเรื่องดราม่า หาเรื่องมาม่านะครับเรื่องมาม่านี่มีเต็มห้องเลยนะครับ มีเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เอ่อหนาวจนหำหดแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> ตอนนี้ตอนนั้นมีอะไรก็ไม่รู้นะครับเหมือนจะวันนี้เป็นงานวันกีฬาสีของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ากีฬาคณะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพิ่งเริ่มแข่งนะครับ อืม เฮ้ยสวยสวยสวยโอ้ถ่ายถ่ายโอ้ถ่ายเออน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่กินอะไรที่หน้าตาอย่างงี้วะ แม่งตอบกลับมาว่ากินไก่นะครับคนจีน <laughs> จนคนจีนกินไก่นะครับโอ้ยงานอะไรก็ไม่รู้ครับตรงนี้คือเออสนามบอลแห่งการ love scene นะครับเดินมามันคล้ายๆซ่องนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ซ่องซ่องอย่างนั้นหรอกครับนะก็คือตกเย็นเนี่ยแม่งจะแบบตรงสนามบอลเนี่ยจะมีแต่คู่รักเข้ามา love scene หมดเลยมันจะมืดหมดเลยครับไม่มีไฟเลยครับนะมันจะมืด มันจะกลายเป็นลับๆในดงหญ้านะครับแต่ว่าเป็นหญ้าสั้นๆจะเรียกว่าเป็นดงก็ไม่ได้นะ คนนั้นรอใครครับนะรอผมหรือเปล่านะครับนะไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวผัวเขาได้ยินนะแม่งมาต่อยกูอีก นะครับ อ่าตรงนี้คือเอ่อทางกลับบ้านนะครับทางกลับหอ มีอะไรไม่รู้ยิงปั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 งนะครับโอ้ตรงนั้นคือเอ่อ ทางลัดนะครับเดินไปขึ้นรถเมล์นะครับหนูประมาณว่าเหมือนทางหนีเรียนสมัยผมเรียนอยู่มัธยมเลยครับแม่ง <laughs> ต้องเดินทะลุป่าเหี้ยทะลุป่าไปขึ้นรถเมล์หนีกลับบ้านอืมแม่งได้ feel เลยครับนะก็สนามบอล love scene นะครับอ่าโอเค คุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อที่ ที่ ที่มีธงเยอะๆนะครับนี่คือหอของผมอยู่นะครับแม่งโอ้โหมีต้นต้นหมอยสลายนะครับเต็มย้อยหมอยย้อยนะครับอ่าทุกทุกทุก <laughs> อะไรนะ เห็ด เห็ดปี เห็ดปีพี่ โอ้แม่งเห็นเห็ดด้วยครับนะ
ไม่เคยเห็นวายด้วย
อ่าคุณผู้ชมอ่ามันว่ายเห็ดปีนะครับอ่า นะนั่นคือเออสกูตเตอร์คนไทยนะครับนะ ที่เออพวกจักรยานนี่จะเป็นของพวกคนต่างชาติต่างชาตินะพวกอินโดงอินเดียไม่ก็พวกเกาหลงเกาหลีนะครับ โอ้ยคนเกาหลีน่ารักจังเลยครับอืมหยุดหยุดหยุดแพร่มสักนิดนึงครับแล้วถ่ายถ้วยไอ้เหี้ย โอเคครับนี่มีรถนะครับรถเต็มไปหมดนี่รถผมนะครับอันนี้รถชัยไม่รู้แม่งเลียนแบบกูนะครับนะแม่งอ่านั่นคือรถคนไทยหมดเลยนะครับคนไทยแม่งรวยนะครับส่วนพวกเอ่อต่างชาติอื่นๆนะครับจ้างแม่งนะครับมันก็ขับจักรยานนะครับไม่ก็เดินเอานะครับอ่าด้วยความเร็วของเรานะครับโอเคครับตอนนี้เออเราจะพาขึ้นไปทัวร์เออสถานที่พักของผมนะครับขึ้นไปถึงบนห้องเลยนะครับ อืมตอนนี้แม่งอิ่มแม่งเพิ่งแดกข้าวมานะครับอืม โอ้ย แทบจะอ้วกจะต้องมาพูดเรื่อยๆด้วยนะไม่ใช่นี่แหละปัญหาใหญ่นะครับดูรถแทรกเตอร์มาก่อนนะตอนนี้ โอเคเดินเข้ามาเจอรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ถอยถอย อ๋อรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับกำลัง อ่าชูสองนิ้วด้วย อืมนะครับมาติวติวอะไรกันไม่รู้ครับตอนนี้เป็นลับๆนะครับอันนี้คือเขากำลังติวภาษาจีนอยู่ครับเมื่อกี้ชื่อพี่การนะครับสุดหล่อของประจำคนไทยเรานะครับ นะครับ อ่า ตอนนี้เราจะเดินขึ้นบันไดครับขึ้นไปอย่างภาคภูมิใจนะครับ ว่าเราคือคนไทยนะครับเราต้องขึ้นบันไดเพราะว่าลิฟต์แม่งเสียไอ้เหี้ย แม่งเหี้ยจริงๆลิฟต์เสียเนี่ยนะครับห้องผมนี้อยู่ชั้นสามนะครับตอนนี้ต้องปิดหน้าต่างไว้หมดเลยนะเพราะมันเย็นมาก นะครับใครมาเปิดหน้าต่างนี่ผมจะแช่งจนแช่งจนแบบชาติตระกูลล่มละลายนะครับนะ <laughs> ประมาณว่าพ่อมึงตายแม่มึงตายแล้วปู่มึงก็เสียชีวิตเลยนะประมาณนั้นเลยนะครับ เฮ้ยเหนื่อย ต้องมาตัดคลิปอีกคลิปไร้สาระอย่างนี้แม่งคนมันจะชอบไหมเนี่ยกูถามจริงคนไม่น่าจะดูหรอกมั้ง เดินขึ้นบันไดนะครับ ประมาณว่าเหมือนเล่นเอาลาสอยู่เลยเนี่ย ใครเคยดูเอาลาสพี่เอกไหมมันจะแนวๆนี้ครับเนี่ยมีมีบงมีแบตบอก นะครับแต่นี่ไม่มีแบต นะครับนี่คือห้องของผมนะครับอยู่ริมสุดนะครับเขาว่ากันว่าคนอยู่ริมเนี่ย โชคดีนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย เลขห้องแม่ง เลขห้องแม่งยังไม่มีเลย ไอ้เหี้ยประตูแม่งก็สองสี แม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีนะครับอ่านี่ก็เปิดบัลลังก์นะครับอืมจริงๆต้องตัดคลิปสักหน่อยนะครับเพราะว่าไปเก็บของก่อนนะครับนะเดี๋ยวแม่งพ่อแม่ด่านะพ่อแม่ก็ดูอยู่นะครับอ่าเปิดเข้ามาแล้วครับอ่าอันดับแรกครับต้องเช็คความสะอาดส้วมนะครับ อ่านี่คือส้วมคนจีนนะครับอือ จริงๆแม่งเน่ามากนะครับผมแม่งต้องมานั่งขัดนะครับนี่ด้วยสองตีนด้วยสองมือนะครับนะจริงโชว์ทำไมมือเดียว นะครับนี่คือน้ำยาขัดเอ่อห้องน้ำเมืองจีนนะครับนะ ตอนนี้พูดมากครับตอนนี้ใครเปิดปลั๊กไว้วะต้องปิดปิดก่อนนะครับปิดนะครับ อ่านี่เครื่องเครื่องปั่นทำน้ำอุ่นนะครับ แม่งอันโคตรใหญ่เลยโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่นะครับนะก็ขัดจนสะอาดนะครับ นะต่อไปนี้เอ่อการเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องมาเข้าที่ห้องเราตลอดไปนะครับเพราะว่าจะเข้าที่อื่นนี่แม่ง ค่อนข้างที่จะเหี้ยนะครับนะนี่อ่าดูดูครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ ห้องนี้อย่างเรียบร้อยครับนี่คือเอ่อโต๊ะอ่านหนังสือผมนะครับนะมีลิงคิงคองโง่ๆตัวหนึ่งนะครับ นะลิงคิงคองนะครับ แล้วมันจะเป็นเพื่อนกับ ทู พี เอ็ม ป่ะวะ ทู พี เอ็ม นี่มันลิงดิงดองป่ะวะ
พ่อของเนี่ยมันใช้นี่
เอาใช่นี่อ่ะมันคนมันคนละวงเลยเหี้ยนะครับนะเพื่อนเอ่อรูมเมทผมนี่เป็นสาวกเกาเหลานะครับ เกาหลีหัวเขา เอ๊ะมันผวนว่าอะไรวะ
ฮะเกาเหลาหัวขี
เออนั่นแหละมันผวนไม่ได้นะครับนี่เสื้อไนกี้นะครับนี่มีเอ่อรูปใครวะ
ทุยไอ้เหี้ย ฮะ
ไอ้เคียนั่นใครครับไอ้เคียหน้าตาเหมือนเกย์นะครับใครก็ไม่รู้นะครับ ดูคอมนะครับนี่คือความอลังการของคอมนะครับปิดอยู่นะครับแม่งหลับอยู่นะครับเดี๋ยวปลุกมันตื่นกัน อ่าโดยการที่ต้องเปิดสวิตช์ โอ้โห มึงเอาไฟเทคมาเปิดหาพี่มึงปิด นะครับห้องแม่งมีของเหี้ยอะไรไร้สาระเต็มไปหมดเลยครับนะเปิดเปิดคอมตรงไหนวะผมลืมนะ อ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้โรงไฟฟ้าทำงานแล้วครับอืม จากพักไฟก็จะขึ้นนะครับนะไฟขึ้นมาแล้วอันหนึ่งนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยมันอ่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันมีหลายสีนะครับโดยที่เราสามารถเปลี่ยนสีมันได้สีแหบนะครับ อ่าสีแหบนะครับ <laughs> เปลี่ยน อย่าผวนนะสีแหบนี่ยุ่งเลยนะอ่ามีสีขาวนะครับสาวอย่าผวนนะสีขาว อืม อืมถ้าเป็นสีขาวนี่จะยุ่งยุ่งกว่านี้นะครับ อ่าเครื่อง เอ่อมีลำโพงทั้งหมดกี่ตัววะหลายตัวครับนี่มีซับหนึ่งตัวนะครับและมีซับสองตัวนะข้างล่างนะครับมีสำรองไฟนะครับมีปลั๊กกันไฟนะครับ มีของจิปาถะเยอะแยะนะครับอืมนะครับมี
ไม่ง่วงเนาะ
แบ่งว่า
ไม่ง่วงเนาะ
ดู ดูหน้าเฮียนี่ หน้ามันเหมือนไอ้เฮียนั่นน่ะคุณผู้ชมจำไอ้ซิทคอมเรื่องเอ่ออะไรวะ อะไรวะตอนเด็กๆอ่ะมันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะเป็นต่อเออเป็นต่อไหนลองใส่แว่นนี่ใส่แว่นใส่แว่น หน้าเหมือนไอ้ไอ้วอกเออไอ้วอก <laughs> หน้าไม่เหมือนไอ้วอกเลยสัส
เหมือนนะ
เออ ใช่เลยเฮียโอ้โหนี่คือเอ่อการใส่รหัสนะครับนี่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ครับคีย์บอร์ดนี่ภูมิใจมากเราสั่งให้มันแบบ เอ่อ swap สี auto นะครับคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วนี่ก็คือเอ่อ คอมผมเนี่ยเราจะเปิดเนี่ยใส่รหัสไม่ได้นะครับต้องใช้ลายนิ้วมือเปิดเท่านั้นนะครับไม่ก็ลายลายกระจูพาดนะครับกระจูพาดก่อนนะครับเอาไปพาดนี่มันจะเซ็นเซอร์แล้วแบบขาดทันทีครับนะพูดทำไม ศูนย์พันอันนี้ก็คือของพันวันเกิดนะครับ จริงๆมันมีไฟด้วยครับแต่แม่งหมดไปละนะ
มันแม่งแข็งวะ
มีป้ายมีนาฬิกาโง่ๆนะครับนะเขียนไว้นะครับเขียนในไร้สาระนะครับโอเคครับอ่า อันนี้ก็เป็นคอมนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะไฟข้างบนนี่เป็นไฟสีรุ้งนะคุณผู้ชมอ่า
ระวังให้นอน
ไฟ เปิดไว้นี่แม่งนอนไม่หลับเลยเอาตรงๆนะครับอ่า โอเคครับอ่าต้องขอจบการถ่ายทอดสดนะครับมันไม่สดนี่ว่ะเป็นขอจบการอัดคลิปเอ่อ special part ของเมืองจีนนะครับเพียงเท่านี้นะครับเอ้ยเดี๋ยวทิชชู่นี่พร้อมเลยนะ นี่มันเอ่อคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าทิชชู่จะมีสองอันนะครับคือเราเล่นว่าวสามัคคีกันนะครับนะเล่น
อ๋อ นี่ไงเป็นนี่มาดิ
เล่น เล่นว่าวกันเป็นหมู่คณะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ย นี่กางเกงนงกางเกงในนี่จริงๆคือแม่งเอาไปซักหมดเลยครับจริงๆผมดมทุกวันเลยครับนะดมดมของ roommate นะครับฟิน เหี้ยเกเกแตกอะไรสัก โอเคครับบายครับผมเจอกันพันหน้าครับ